เอาเลยครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Dead by Daylight นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเซต perk ยกไม้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น perk ยกไม้เองเนาะ ซึ่ง perk ที่ผมจะเอาไป perk แรกเลยก็จะเป็นรวดเร็วและเงียบงันนะครับ ก็คือกระโดดข้ามหน้าต่าง กระโดดข้ามแผ่นไม้ กระโดดเข้าออกตู้เนี่ย มันจะไม่มีเสียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ cooldown ยี่สิบ วินะครับ เป็น perk ของเมกโทมัสต่อไปนะครับเป็น perk ที่เด็ดที่เราจะมาเล่นวันนี้เลยคือ perk ยกไม้นะครับ ทุกวิถีทางของยูอิคิมุระนะครับ ก็คือถ้าเราพับไม้เนี่ยเราสามารถยกไม้ขึ้นมาได้เลยแบบไม่มี cooldown นะครับ คือเมื่อก่อนมันมี cooldown แต่อันนี้มัน buff มาแบบไม่มี cooldown นะ ซึ่งถามว่าโอกาสใช้เนี่ยมันโกงไปหรือเปล่าแบบว่าไม่มี cooldown แต่ยกไม้เนี่ย คือผมบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะใช้ perk เนี้ยมันมีน้อยมากครับ เพราะ killer ส่วนใหญ่ก็จะพังไม้นั่นเองนะ คือแบบนานๆทีอ่ะเราถึงจะได้ใช้นะครับ perk ต่อไปก็จะเป็น perk combo กับ perk รวดเร็วและเงียบงัน เออดินพันละนะ perk นี้ก็จะเป็น perk ปราดเปรียวของเฟิงหมินนั่นเองนะครับ ก็คือกระโดดหน้าต่างแล้ววิ่งไวนั่นเองนะ ก็คือแบบว่าเราจะพับ stun ฆาตกรแล้วก็กระโดดข้ามแผ่นไม้ไปข้างหลัง ก็ดัมเทคนั่นแหละ เออ เผื่อ killer มันจะไม่พังไม้เนาะ โอเค ต่อไปก็แทงหลังครับ perk กันโดนซ้ำนั่นเองนะ ก็เป็น perk ที่ควรจะมี จริงๆจะเปลี่ยนจากแทงหลังเป็น perk บูนเป็นพวกอ่า perk iPhone ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย โอเค แต่ผมจะใช้เป็นแทงหลังเนาะ เพราะมันใช้ง่ายดี โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย ที่พำนักของอาซารอฟ ด่านสองฝั่งเล่นยากนะครับ ถ้า killer เขาโซนเป็นอะนะ โอ้ย กระตุกกระตุก คอม คอม คอมพิวเตอร์ ของนัก cast เกม <laughs> ปั่นตรงกลางดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย Nurse โอ้โห เรียบร้อย ตัวละคร The Nurse แล้วผมจะพับไม้ยังไงก่อน มันมันไม่ต้องพับไม้ก็ได้ ไม่ได้ทำคอนเทนต์แล้ว อะไรวะทำไมต้องเจอ Nurse ครับ ผมไม่เข้าใจเลย ผมไม่ชอบ The Nurse เลยอ่ะ ทำไมต้องเจอ The Nurse ด้วยอ่ะ เฮ้ย ชุดอะไรอ่ะ กูไปแค่นั้น วิ่งฉีกแล้วครับ วิ่งฉีกแล้วครับ ฉีกให้ขาดมันกระดาษ เอ สี่ ไปแล้ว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  เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นอะประตู ทุกคนเห็นไหม มันมาปะวะเอ้ยมันอยู่ตรงนู้น มันมันวิ่งกลับแล้ว เนียนจ้าด บอกเลยว่าเนียนจ้าดเอ้ยนี่มันน้องสาวเรานี่หว่าเอ้ยพี่น้องช่วยกันปั่นไฟว่ะ เรามาปั่นไฟกันเตอะยุนจินแบบว่าปั่นแบบจะเสร็จแล้วอ่ะ เฮ้ยผีอยู่ไหนวะ เอ้าผมหา killer ไม่เจอ อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ยลากออกไปดิ เพื่อน เนียนบอกเลยว่าเนียนกริบ จะพับไม้ยังไงก่อนวะผมแบบ คิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงก่อนอะพับไม้ใส่ดัมเทคยังไงอะมันเป็น Nurse อะทุกคนมัน blink ได้อะ มันมันไม่ต้องเดินตีอะ คือมัน blink ทะลุไม้อะตัวขี้โกง เรียบร้อยเพื่อนแตก ก็ต้องไปปั่นฝั่งนู้นสักเครื่องหนึ่งครับ มันจะได้โซนยากๆหน่อยแต่เราปั่นตรงกลางได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เฮ้ยเครื่องตรงบ้านใหญ่ที่ผมปั่นเอาไว้แตกมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่มีเสียงหัวจุย บ้านะ วายทำไมมีบิงเดียวล่ะเพื่อน เฮ้ยจะจูยังไงก่อน เฮ้ยอะไรวะ ผมลาก เฮ้ยพับไม้ไปแล้วอ่ะกดรัวๆเลยโอ้โหเกม ทำไมมันไม่พับอ่ะ โดนแขวนโดนแขวนเลย โอ้โห คือพับไม้ไปแล้วว่ามันไม่พับให้วะ โอ้เกมแม่งโคตรกาก แล้วแล้วเพื่อนไม่มีใครปั่นไฟจริงหรอแบบนี้ ต้องปั่นสักคนแล้วนะเพื่อน ไม่งั้นแล้วก็เราตายกันหมดแน่ ฮิวฉันฮิวฉันไม่ได้ยินเสียงหัวใจด้วยว่ะทุกคนแย่แล้วคือแบบว่ามันมี perk ของเล่นครับไม่รู้ว่า killer เขาแบบเล่นเซตจุดโทเทมหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะได้ dump tech ตอนไหนก้อนเว้ยเราต้องไปยกไม้แล้วเปล่าแบบเนี้ย ยกไม้ยกไม้ยกไม้ เดี๋ยวยกแล้วว้าว ผีงงผีงง ทำได้ไงก้อนนี่ไงจะสังเกตว่ามันไม่มี cooldown นะครับเฮ้ยมันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่ดูจากไอคอนนะทางซ้ายมือนะครับ ไอ้นี่ไม่ยอมโอ้โหเลือกมุมด้วย นี่เองเลือกมุมเหรอเพื่อนเอาซะแบบว่า ขี้กลัวจัดและอียุนจินทำไมมันไม่ปั่นนะเครื่องไม่เดินนะเนี่ยก็มาอยู่ทำไมมันนานนานยุนจินไม่ปั่นโอ้โห ทำอะไรครับ ปั่นไฟหน่อยเพื่อนเออ สวยงามมันต้องปั่นกันช่วยเหลือเออช่วยเหลือกันแบบนี้ นี่ผมเจอ Nurse จริงปะเนี่ย ทำไม Nurse มัน blink ทีเดียววะมันเอา blink blink เดียวมาเหรอเดิน สี่จุดสี่ เหรออันนี้คือ เกมใหม่ของ Dead by นะ มันคือแบบ มาโปรโมทเกมใหม่ไง เป็นเกมแบบว่าสร้าง map แล้วก็ฆ่ากันอะไรพวกนี้ป่ะ ไม่แน่ใจนะ ไม่เล่นหรอก <laughs> ทำ quest ทำ quest นะไอ้เสียวเขียวเมื่อกี้คือ quest นะครับ ผมไม่รู้ว่า ไอ้ผมอยู่ในบูนนี่หว่ามันไม่มีออร่ามันไม่แสดงออร่าสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงหัวใจอยู่ดีว่ะ ช่วยได้ละมั้ง ช่วยช่วยไปเถอะ ไปทางเคยทางมันทางฉันและทางเธอ พูดอะไรของผมวะ <laughs> หาโทเทมถอดดีกว่าไหมอ่ะแบบเนี้ย เฮ้ยเครื่องมันจะเสร็จแล้วนี่นา ปั่นไฟปั่นไฟทุกคนปั่นไฟ นี่ไงอะดรีนาลีนมันพุ่งพล่านเหรอเพื่อนโอ้โหนี่ไงโทเทมผม เฮ้ย นั่นมันของเรานะเพื่อนประตูอยู่ไหนบ้างวะทุกคนผมไม่ได้ดูเลย เฮ้ย อ๋อของเล่น perk ของเล่นผมได้ยินเสียงไฟไงนึกว่า No One แต่มันก็ตีไปแล้วนี่หว่าจะ No One จากไหนก้อน วิหน้าประตูเลยนี่หว่าประตูอยู่นี่บานหนึ่งเปิดยังเหอะ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว แล้วผมช่วยแค่นั้น โอ้เพื่อนไม่บล็อกเลย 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 <laughs> วิ่งมาทำไมก้อน วิ่งมาแล้วก็ให้ผมโดนตี โอ้เหลือเชื่อคานเข้าบูนคานเข้าบูนคานเข้าบูน เอาบูนไหมล่ะเออคานเข้าบูน โอ้มันมาแล้วอ่ะ หนีไปไปฮิวก่อน เอาล้มสองปะน่ะ มันอุ้มว่ะ เอาแล้วมันแขวนตรงนี้ไงเพื่อนยังไงก่อนยังไงยังไงล้มสองชัวร์ครับ ถ้ามันไล่อะนะ นี่มันไม่ไล่ว่ะมันไม่เห็นเหรอ เปิดประตูคนนึงตรงเนี้ย นี่ผมอุตส่าห์มาช่วยช่วยเหลือเลยนะเนี่ย ไอวิกเตอร์ลีโอยุนจินมาช่วยเร็ว อุตส่าห์ช่วยเหลืออื้อเฟื้อเพื่อแผ่ จะไม่คิดช่วยกันหน่อยเหรอ เฮ้ยเนียนช่วยเกิน แล้วกูจะออกไปยังไงวะ เฮ้ยทำไมมันไม่มีเสียงหัวใจ ผมฮีนเลยผมฮีนเลย ผมมีกล่องพยาบาล เอ้าวิกตอริโอ เฮ้ย หิวไม่เสร็จแล้ว โอ้โห มัวแต่มองเพื่อนเหลือเชื่อ ยุนจินมันไม่กล้าเลยอ่ะ เอ้าแล้วเปิดประตูอย่างนี้ เอ้า เฮ้ยกูไปทำ quest แล้วนะ ยุนจิน ไปไหนเหรอวะมัน มันหนีไปไหนวะไอ้ยุนจินอะ มันขี้กลัวจังเลยอะ มันยังไม่โดนซักเฟส โอ้ถ้าอย่างนั้นผมออกดีกว่าว่ะ มันขี้กลัวจัดเลยว่ะไอเนี่ย ไอยุนจินอะ <coughs> อาจจะต้องให้เพื่อนมาฮิวผมนะ แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนวะ ฮิวกูก่อน เพื่อน มึงเห็นไหมเนี่ย อ้าวช่วยได้อ้าวช่วยได้กูไปเลยทางนั้นอ่ะถ้าช่วยก็ไปเลยละกัน ใครจะตายคนต่อไปวะ น่าจะออกได้เลยครับ <coughs> ฮิวกันอย่างนั้นอ่ะออกได้ชัวร์ ผมไปเลยไง เอ้ยก่อนไปก่อนไป ยกไม้ก่อนครับยกไม้ก่อน นี่เอาแต้มยกไม้เอาแต้มไง ไปแล้วจ้า โอ้ไปต่ออีกเกมดีกว่าเกมนี้ไม่ได้ใช้เลยดัมเทคอะไรวะ หอถ่านหิน เหลือเชื่อ อะไรกันครับ ด่านเล็กๆแบบนี้นะเฮ้ยตัวอะไรอะ ลินเหรอ เฮ้ย อ๋อเพื่อน <laughs> ก็นึกว่า killer ตัวแบกๆตัวมันโคตรใหญ่เลยตัวเมื่อกี้ตัวอะไรวะวิตเตอริโอเฮ้ย ตกใจหมด Make You Maker เกมใหม่ Dead by ผมเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนจากไอ้ ตัวละคร ไอ้ตัวใหม่เปลี่ยนเป็น เอาเจอตัวใหม่นี่หว่า โอ้แล้วมันโซนเครื่องโหดด้วยตัวเนี้ย ตึงๆครับผม ปั่นไหนดีวะ เอ้า killer อยู่ไหนอะ เรียบร้อยเพื่อนแตก Undead Undead คือพวกซอมบี้พวกลูกกิกกี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทำไมตายได้อะเพื่อนไหนบอกตายไม่ได้ไง Undead โอ้ถ้าเครื่องผมระเบิดคือโกรธจัด ไม่มีใครปั่นเลยตอนเนี้ยมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ครับเพราะว่าตัวนี้มัน มันแบบไม่มีเสียงหัวใจอะเวลามันอยู่ในโดนอะ อะไรอะ เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว ยังไงต่อ เฮ้ย วุนหนุนนอนไปแล้ว ดำเท็ดครับผม แอบหลังเครื่อง โอ้ข่วยเอ้ย เอ้า เฮ้ยโอ้ตกใจหมดมันหลอกไฟ โอ้ ไม่มีใครปั่นไฟเลยปั่นสักคนดีวะ เหลือเชื่อ ปั่นไฟหน่อยเต็ง มันเดินไวจัดว่ะต้องเปย์นะเนี่ย โอ้แล้วมันก็ทิ้ง โอ้เบิ้งก็ปั่นไม่เสร็จอีกโอ้ทีมดีเกิน ไม่มีใครเอาบูนมาด้วยครับแล้วแบบเพื่อนปั่นไฟช้ามากครับ รู้นะว่ามันโซนอ่ะแต่ควรที่จะแบบ ปั่นแยกก็ได้ป่ะไม่ใช่ไปออกันเครื่องเดียว ทำไงดีวะ เฮ้ยโดนโคตรไวเลย ไม่ทันแล้วเนี่ย นี่ไงโดนกูพางโดนกูพาง โอ้แค่ตัวใหม่แค่นี้ทำไมถึงไม่รอดกันวะ เหลือเชื่อ ปั่นช้ามากครับตานี้ แต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เพื่อนปั่นโคตรช้าเลยว่ะ ถ้ากูล้มตรงนี้อีกชัวร์ วุ้น เฮ้ย